สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำน้ำพริกปลากระป๋อง อร่อยทำง่ายแล้วก็แซ่บมากเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เราจะใช้ปลากระป๋อง สองกระป๋องนะคะ โดยจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นสามแม่ครัวค่ะ นำหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแห้งมาคั่วนะคะ เราจะคั่วจนกว่าทุกอย่างจะสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ คั่วด้วยไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆค่ะ มันกลับไปกลับมาบ่อยๆนะคะ เขาจะได้สุกเสมอกันค่ะ พอคั่วเสร็จแล้ว เราก็จะนำมาตำให้ละเอียดค่ะ ในส่วนของพริกแห้ง ถ้าใครชอบทานพริกสดสามารถใช้พริกสดแทนได้นะคะ ก็นำมาคั่วแล้วก็นำมาตำค่ะ หรือว่าจะผสมทั้งสองอย่างก็ได้ค่ะ พอเราตำจนละเอียดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อของปลากระป๋องใส่ลงไปค่ะ โดยวันนี้ปุ้ยจะใส่แค่เนื้อนะคะ ปุ้ยจะไม่ใส่น้ำปลากระป๋องนะคะ เพราะว่าปุ้ยอยากได้กลิ่นเครื่องเทศด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำปลากระป๋องลงไปเนี่ย ก็จะทำให้กลิ่นของปลากระป๋องแรงเกินไปนะคะ ส่วนถ้าใครชอบเนี่ยก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นเราจะ ค่อยๆตำให้เนื้อปลากระป๋องเนี่ยละเอียดแล้วก็ฟูนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะนำไปผัดให้หอมอีกทีนึงค่ะ โดยเดี๋ยวเราจะเตรียมกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จะใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะคะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ จะได้หอมๆ จากนั้นก็นำน้ำพริกที่เราตำไว้นะคะ ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะผัดจนกว่าเขาจะแห้งนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ส่วนถ้าใครชอบทานน้ำปลากระป๋องนะคะ ก็ใส่ลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เขาแห้งนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน เตรียมตักข้าวสวยไว้รอได้เลยนะคะ ผัดจนมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นประมาณหนึ่งหยิบมือค่ะ ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วปุ้ยจะปิดแก๊สนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะบีบมะนาวลงไปค่ะ ความเค็ม ความเปรี้ยว ความหวานนะคะ สามารถเติมตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ปุ้ยจะใส่น้ำมะนาวประมาณหนึ่งลูกนะคะ หรือว่าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ปุ้ยไม่ทานหวาน ปุ้ยก็ไม่ตัดน้ำตาลนะคะ ถ้าใครทานหวานเนี่ย สามารถเติมน้ำตาลได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดต่อไปค่ะ เหตุผลที่ปุ้ยปิดแก๊สก่อนที่จะใส่น้ำมะนาวนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มะนาวออกรสขมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตักเสิร์ฟเลยนะคะ พร้อมกับผักสดหรือว่าผักต้มก็ได้นะคะ เมนูนี้กินอร่อยไม่เบื่อค่ะ ถ้าใครชอบทานเผ็ดนะคะ แอมกับพริกโดดนะคะ ตักเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆ ฟินมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ